ขึ้นจับล้อมาไหมฟิว ตามมันไปก่อนน่ะ หยุด จอดจอด จอด สืบนครบาลครับ พี่ตามให้ผมหน่อยตรงเลย ตามไปตามไป แต่สะพายกระเป๋าแล้วก็ สวมเสื้อสีน้ำเงิน ขอให้มึงติด เจอรถอยู่ไหน ปัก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 ไอหมูเจอรถไอหมูเจอรถ ไอหมูเห็นตัวเปล่า
ทันเนี่ยถึงจุดแล้วซอยไหนวะเนี่ย หมูถึงจุดแล้วเนี่ย
วิคันนั้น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 ข้างหลังข้างหลัง
ข้างหลัง ข้างหลังข้างหลัง ตามหมูตาม มันออกแล้วมันออกแล้ว
ใช่ค่ะคนนั้นเลย
ว่างว่างหลังว่างหลังว่างหลังว่าง
ไหนนะ
ซ้ายไปเลย
สีน้ำเงิน ยังใส่
คันไหนอ่ะ
เสื้อน้ำเงินเสื้อน้ำเงินเลยค่ะหมวกสีดำหมวกสีดำใช่ค่ะใช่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 
มาเป็นกลุ่ม
หนูต้องอยู่บนรถ
ตำรวจหยุด
เฮ้ย
กุญแจมือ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 
ใจมือ
เอามือขึ้นไป
นี่
ล็อกเลย
นอนลงไปนอนลงไปก้มหน้าไปกางแขนออก
ล็อกเลยล็อก ล็อกยัง ล็อกยังครับ เรียบร้อยยัง
cover ที่เหลือ cover
cover
ชื่อจริงทักษิณครับแล้วหนีไหม
หนีอะไร
เขาเปล่าหนีอะไรทั้งวันวันนี้
หนี
หนีทำไม
แล้วเมื่อกี้มึงหนีทำไม
ขอโทษพี่
ผมไม่รู้เรื่องอะไร
ดื้อแล้วนะมึง
เรื่องอะไรพี่
แล้วเขาบอกให้จอดทำไมไม่จอดอ่ะ ตกใจแล้วก็สวนตำรวจอย่างนี้เลยเหรอ
ครับ
หมายจับศาลอาญาตลิ่งชัน
อ๋อคดีทำร้ายพี่
ฟังเดี๋ยวเราฟังนะ
ครับ
ข้อหาทำความผิดฐานทำร้ายผู้อื่นเป็นเหตุให้เกิดอันตรายสาหัส
ครับ
นะครับ
ครับ
รับทราบ
ครับ
ข้อกล่าวหาตามหมายแล้วนะ
ครับ
ตรงนี้
พี่ผมตกใจพี่
พวกพี่บอกทุกครั้งเนี่ยเป็นตำรวจ
ผมตกใจเลยพี่
เอาจริงๆไปทำอะไรมาทำไม
ผมไม่ได้ทำอะไรมาพี่
ฮะ
ผมไม่ได้ทำอะไรมาพี่
แล้วทำไมดื้อจัง
ดื้อไงพี่
ก็ตำรวจจับแล้วจะสู้ทำไมอ่ะ
โอ้พี่ตกใจพี่เฮ้ยผมทำไงเพราะ ผมรู้ผมไม่ใช่ผมคิดว่าเป็นเรื่องอื่นนะผมไม่คิดว่าเป็นเรื่องนี้ไงผมคิดว่าเป็นอะไรวะเนี่ย
เจตนาหนีตำรวจไปกี่ชั่วโมงแล้ว กี่ชั่วโมงแล้วที่ขับรถหลบหนีอยู่เนี่ย
อันนั้นผมไม่รู้พี่
เฮ้ย
แน่ใจพี่
นั้นผมไม่รู้ว่าเป็นตำรวจพี่
ต้องแบบ
เหมือนเกมแล้ว
คุมหน่อยคุมอย่างน้อยสองนะ
นั่งหันหลังไว้ไอ้ตั้ม นั่งลงนั่งลงนี้นั่งลงนี้ตั้มนั่งลงนี้